คนที่เกิดวันพฤหัสคอมเมนต์มาหน่อยนะครับดวงคนวันพฤหัสประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูด้วยสิ่งนี้ครับไพ่พลังตัวเลขเริ่มที่งานธุรกิจ งานคนวันพฤหัสนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีความพลิกผันเต็มไปด้วยการแก้ปัญหาแต่ถ้าเรามีความสามารถแก้วิกฤตได้จะได้ตังค์ได้โอกาสได้ผลงานเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาแล้วได้โชคได้สิ่งดีๆถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเป็นงานที่ไม่ได้ลงทุนไม่ได้มีต้นทุนไปที่ปรึกษาก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าสถานการณ์ที่วุ่นวายจะทำให้เป็นรายได้เป็นโอกาสแต่ถ้าใครที่เป็นการลงทุนอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าสต็อกสินค้ามันมีปัญหาต้องปรับต้องจูนต้องแก้นะครับแต่ก็ยังดีเพราะเรามีความสามารถในการเจรจาเปลี่ยนสถานการณ์ที่แย่ให้กลายเป็นดีได้ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะครับมีคนเข้ามาวุ่นวายก็ได้แต่มันจะมีแบบที่อิจฉาก็มีเป็นภัยก็มีประมาณว่าไม่ใช่มิตรแท้แอบแฝงผสมมาด้วยก็ให้ระวังแล้วก็ตัวเราอาจจะหูเบาหรือรู้สึกคล้อยตามใครสักคนหนึ่งก็ให้ระวังก็ถือว่าดูเหมือนดีแต่มีคนที่ไม่โอเคเข้ามาปะปนในช่วงนี้ด้วยเงินและโชคมีหรือไม่เรามาดูด้วยไพ่3ใบนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเงินนะครับก็อาจจะมีรายได้จากโครงการโปรเจกต์ที่พิเศษพิเศษเข้ามานะครับแล้วเราก็ค่อนข้างอยากจะประหยัดอยากจะเก็บออมเพื่อจะใช้จ่ายในสิ่งที่เราวาดฝันไว้แต่เราไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ช็อตนะครับหลักๆถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยออกแนวเหมือนต้องเข้าไปจัดการดูแลวางแผนการเงินให้คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวต้องเป็นพี่ใหญ่ในการดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยแปลกดีนะฮะถ้าเป็นเรื่องของโชคเสี่ยงดวงไม่โดดเด่นแต่ก็ไม่ห้ามนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงกับปิดกั้นว่าไม่มีโชคหรืออับโชคแต่มันไม่เด่นทั้งหมดนี้คือดวงคนวันพฤหัสนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับ